การเปรียบเทียบเรื่องง่ายๆที่ทุกคนรู้จัก แต่จะมีสักกี่คนที่รู้จักการคิดเชิงเปรียบเทียบและนำมาใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งโดยส่วนมากความรู้ความเข้าใจในการคิดเชิงเปรียบเทียบของคนทั่วไปค่อนข้างจำกัด ทั้งที่ในความเป็นจริง การคิดในมิตินี้มีความสำคัญและมีบทบาทอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้ในการแก้ไขปัญหา การตรวจสอบความจริง การตัดสินใจ การอธิบาย การประยุกต์ใช้ และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ การคิดเหล่านี้ล้วนแต่ต้องผสมผสานมิติการคิดเชิงเปรียบเทียบร่วมด้วยเสมอ โดยการเปรียบเทียบสื่อความหมายได้สองลักษณะได้แก่ การเปรียบเทียบในลักษณะเทียบเคียง และเปรียบเทียบในลักษณะเปรียบเปย ในการเทียบเคียงก็จะเป็นความเหมือนและความต่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการแก้วสักหนึ่งใบมาใส่น้ำดื่ม ในวันที่อากาศร้อน เมื่อไปเลือกซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ปรากฏว่ามีสองใบให้เราเลือกในปริมาตรที่เท่ากัน ใบ เอ ทำจากพลาสติก ส่วนใบ บี นั้นทำจากสแตนเลส ก็จะทำให้รู้ว่ามีความเหมือนในเรื่องของปริมาตร และมีความต่างในเรื่องของวัสดุที่ใช้หาก